สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับกี้กันอีกแล้วนะคะโยคะ flow ที่กี้จะพาทุกคนไปฝึกในวันนี้เป็นโยคะแนว power นะ เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายของเรา เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายของเราด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบโยคะแนวนี้อยากจะฝึกกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยค่ะ มา warm up ร่างกายกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะเข้าโยคะ flow กันนะคะ แยกขาเลยกว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกนะ เก็บก้นขมับหน้าท้องยืดตัวขึ้นนิดหนึ่ง จากนั้นหายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นไปด้านบนผลักสะโพกไปข้างหน้า หายใจออกพับตัวลงไป เอามือแตะไว้ที่หน้าแข้งก็ได้ ถ้าใครไหวก็หย่มไว้ข้างฝ่าเท้า หายใจเข้ายืดขึ้นไป หายใจออกพับตัวลงสอง ขออีกสามครั้งหายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวลงสาม หายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวลงสี่ ครั้งสุดท้ายแล้วหายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวลงห้า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาเอามือจับไว้ที่ เอว จากนั้นถอยเท้าขวาไปด้านหลัง ย่อสะโพกลงไปช้าๆ หายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นมาเป็น High Lunge หายใจออกลดมือลงคร่อมเท้าซ้าย หายใจเข้ายืดกลับมาอีกหนึ่งครั้ง หายใจออกพับตัวลงไป สอง ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายหายใจเข้ายืด หายใจออกลดมือลง จากนั้นถอยซ้ายไปคู่ขวาด้านหลังเป็น plank หายใจออกย่อศอกชัตุรังกา ปลายเท้าราบพื้นยืดตัวกลับขึ้นมา upward facing dog หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกจิกปลายเท้าทั้งสองข้าง โด่งสะโพกยกขึ้นไป ผลักไหล่ไกลใบหูกดมือทั้งสองข้างให้แน่นๆ เป็น downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวใครไม่ไหวงอเข่าไว้ได้นะคะ ขยับซ้ายขวาขึ้นลงอาจจะรู้สึกตึงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครออกตอนเช้าหรือว่านั่งทำงานมาทั้งวันหรือไม่ได้ขยับร่างกายนะคะ ค่อยๆขยับเท้าซ้ายเท้าขวาช้าๆ สาม สอง และหนึ่ง จากนั้นหายใจเข้าให้ลึกๆ หายใจออกให้ยาว ขออีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าก้าวซ้ายมาด้านหน้าตรงกลางระหว่างฝ่ามือ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาเป็น High Lunge อีกครั้ง คราวนี้หายใจเข้ายืดตัวขึ้นไป หายใจออกลดมือลงคล่อมเท้าซ้าย แล้วก้าวขวามาคู่ซ้ายข้างหน้า แล้วยกตัวกลับมาช้าๆ มือจับไว้ที่เอว คราวนี้สลับด้านเนาะ ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ย่อเข่าลงไป ดึงสะโพกลงตรงกลางตรงๆนะ เก็บก้นเข้ามา หายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นไปเป็น High Lunge หายใจออกลดมือลงคล่อมเท้าขวา ยกตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงคร่อมเท้าขวา ขออีกหนึ่งครั้งหายใจเข้ายืด หายใจออกลดมือลงคร่อมเท้าขวา จากนั้นค่อยๆถอยขวาไปคู่ซ้ายด้านหลังเป็นแพลงหายใจเข้าลึก หายใจออกลดมือลง พับตัวลงไปเป็นชัตุรังกา ปลายเท้าราบพื้นยืดตัวกลับขึ้นมา upward facing dog จิกปลายเท้าโด่งสะโพกยกขึ้นสูง ยืดผลักไหล่ไกลใบหู กดนิ้วมือทั้งสิบลงไปที่แมทแน่นๆ พยายามถ่ายน้ำหนักไปที่สะโพกและขาด้านหลังนะคะ น้ำหนักไม่ลงที่ข้อมือนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาวแบบเดิมเลย option สำหรับใครที่ตึงๆก็ขยับซ้ายขวา ใครรู้สึกโอเค ยืดได้ก็ลองค่อยๆยืดนะคะ จะได้ยืดตั้งแต่สะโพก ต้นขาน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวาย ขออีกสองลมหายใจหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หนึ่งลมหายใจสุดท้ายหายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ตามองตรงไปข้างหน้า หายใจเข้าก้าวขวาตรงกลางระหว่างฝ่ามือ แล้วค่อยๆยกตัวยืดกลับขึ้นมาเป็น High Lunge อีกทีนึงแล้วยืดแขนขึ้นไป หายใจออกลดมือลงคร่อมเท้าขวาแล้วก้าวซ้ายคู่ขวาข้างหน้า หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมามือจับไว้ที่เอว หายใจเข้าลึกๆอยู่ในท่า Mountain Pose ค่ะ ลดมือสองข้างวางลงใกล้กับลำตัว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ไปต่อกันเลยนะ แยกขากว้างนิดนึงค่ะ ประมาณเท่าช่วงสะโพกเอามือจับไว้ที่เอว จากนั้นถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าซ้าย ค่อยๆยกขาขวาขึ้นมา ตั้งฉาก เก้าสิบ องศา ปลายเท้าขนานกับพื้น ใครไหวยืดแขนสองข้างขึ้นไปด้านบน ตามองตรงไปข้างหน้า กระชับแกนกลางลำตัวไว้แล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆดันขาขวาไปด้านหลัง ปรับลำตัวพับลงไปให้ขนาน เป็น Warrior Three ตามองตรงไปข้างหน้า ยืดขาขวาไปด้านหลัง ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้า พยายาม balance เอาไว้ อีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆลดขาขวาลงไป ยกตัวกลับขึ้นมาเป็น High Lunge ถ้าเกิดว่าเท้าสองข้างนะคะ แคบไปนิดนึงก็ถอยลงไป พยายามให้เวลางอเข่าลงไป ขนานกับพื้นเป็นรูปตัว L แบบนี้นะ เราจะไม่เข่าเลยไปด้านหน้านะคะ ดิ่งสะโพกลงตรงๆ จากนั้นยืดแขนสองข้างขึ้นไป ค้างไว้อีกสามลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สาม สอง หนึ่ง ปรับเท้าขวา กางแขนสองข้างออกไปด้านข้าง เป็น Warrior Two ปรับเท้าขวา สี่สิบห้า องศาบิดเข้ามาเนาะ ยืดแขนสองข้างออกไป ดิ่งสะโพกลงตรงกลางตรงๆ ปรับสะโพกให้สแควร์เก็บก้นเข้ามาแล้วยืด สาม สอง หนึ่ง จากนั้นบิดตัวกลับมาตรงกลาง หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือคร่อมเท้าซ้าย แล้วถอยซ้ายไปคู่ขวาด้านหลังเป็นแพลง เราจะอยู่ตรงนี้ห้าลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆบิดลำตัวไปทางด้านขวา เราจะทำ side plank กันแล้วเปิดแขนซ้ายขึ้นมา ใครไม่ไหวนะคะ option วางศอกลงไป บิดตัว เปิดแขนซ้ายขึ้นไป พยายามให้ขาสองข้างขนานกัน ตัวไม่เปิดขึ้นไปเนาะ พยายามบิดนะคะ ลำตัวลงมาให้สะดือเหมือนชี้ไปข้างหน้า สะโพกลงไปด้านล่าง ขนานกับ mat ไว้ ใครไหวก็เลือก option full ขออีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆลดมือลงกลับมาเป็น plank หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผลักสะโพกขึ้นไปเป็น downward facing dog อยู่ตรงนี้สามลมหายใจพักกันนิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกขี้ยาว สาม หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สอง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หนึ่ง ตามองตรงไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว ย่อเข่าทั้งสองข้าง ก้าวซ้ายขวามาด้านหน้าตรงกลางระหว่างฝ่ามือ หายใจเข้าเงยหน้ายืดเหยียดสันหลัง หายใจออกค่อยๆ พับตัวลง หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมาช้าๆ เอามือจับไว้ที่เอว ผ่อนคลาย คราวนี้สลับข้างนะคะ แยกขาสองข้างกว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกแบบเดิม balance ร่างกายของเราให้ดีๆค่ะ จากนั้นถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าขวา น้ำหนักตอนนี้จะรู้สึกว่าเราอ่ะใช้ขาขวาเป็นตัว center ในการยืนนะ น้ำหนักจะอยู่ที่ขาขวากดไว้ให้แน่นๆ เอามือจับไว้ที่เอว เตรียมพร้อมนะคะ เปิดอกเก็บก้นแขม่วหน้าท้อง หายใจเข้าค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมา ให้ขาขนานกับ mat ให้ได้มากที่สุดที่ เก้าสิบ องศานะคะ ดึงปลายเท้าออกไป แล้วค้างไว้ ใครไปไหวยืดแขนขึ้นไปด้านบน สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่ะ ค่อยๆดึงเท้าซ้ายขาซ้ายไปข้างหลัง พร้อมกับค่อยๆพับตัวลงไป จุดสำคัญที่ทำให้เรา balance ได้ดีนะ พยายามขมิบก้นเล็กๆ กระชับแกนกลางลำตัว แล้วก็ให้เรารู้สึกว่าเรายืดขาซ้ายไปข้างหลัง เหมือนมีคนดึงขาซ้ายเรายืดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า กระชับแกนกลางไว้ หาตาอาตาหาจุดโฟกัสมองนะคะ จะได้ไม่ลุกลิกแล้วก็ balance ได้ดีขึ้น สาม สอง หนึ่ง จากนั้นลดขาซ้ายลงไป ยกตัวขึ้นมายืดแขนสองข้างขึ้นไปเป็น High Lunge แบบเดิมเลยถ้าเท้าแคบไปขยับไปด้านหลังได้นะคะ ยืดแขนขึ้นไปดิ่งสะโพกลงไปตรงๆ แล้วค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นปรับเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศากางแขนสองข้างยืดออกไป ย่อเข่าลงไปดิ่งสะโพกลงไปตรงๆ ตามองมือขวาเอาไว้เป็น Warrior Two นักรบที่สอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นบิดลำตัวกลับมาตรงๆ เอามือค่อมเท้าขวา ถอยขวาไปคู่ซ้ายด้านหลังเป็นแพลง แล้วเดี๋ยวเราจะค้างไว้ ห้า ลมหายใจ กระชับแกนกลางลำตัวไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อดทนนิดนึงนะ ไปกันต่อ บิดลำตัวไปด้านข้าง น้ำหนักอยู่ที่มือซ้าย เปิดแขนขวาขึ้นไปเป็น side plank ค้างไว้ สาม สอง ใกล้แล้วใกล้แล้ว หนึ่ง จากนั้นบิดตัวกลับมาเป็น plank หายใจเข้าลึก หายใจออก ดันสะโพกยกขึ้นไปเป็น downward facing dog ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว หนึ่งลมหายใจสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก จากนั้นวางเข่าลงไป ปลายเท้าราบพื้นถอยสะโพกทับส้นเท้ายืดแขนสองข้างไปข้างหน้า กลับยาวชายโพส จากนั้นค่อยๆเอามือนะคะ มาอยู่ใกล้ๆหัวเข่าใกล้ๆสะโพกแล้วพยุงตัวลุกกลับขึ้นมา นั่งทับส้นเท้าเอาไว้ คราวนี้ยืดขาสองข้างมาข้างหน้าค่ะ เราจะทำ boat pose กันนะเป็น half boat เอามือโกยเนื้อก้นขึ้นมา ตั้งขาสองข้างเอาไว้ option ที่หนึ่งค่ะ มือวางไว้ที่ด้านหลังใกล้ๆสะโพก กดมือสองข้างให้แน่นๆ เปิดอกนิดนึงตามองไปข้างหน้าค้างนะคะ ให้ขนานกับพื้นไม่เชิดเกินไป ไม่กดต่ำเกินไปนะ จะได้ไม่ปวดคอนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น ใครไปต่อไว้ ยกขาขวาขึ้น หายใจเข้าลึก option ที่หนึ่ง เราจะลองทำแบบนี้กันก่อนนะ สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง ลดขาขวา ลดขาซ้ายลงไป เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้อีกสองครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็น option ที่สอง ถ้าใครไปไหวไปต่อกับกี้ในครั้งที่สองนะ หายใจเข้าลึก เปิดอก หายใจออกยกขาซ้าย ยกขาขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกยืดแขนซ้าย ยืดแขนขวาแล้วค้างไว้ สาม ใครไม่ไหวไป option เดิมนะ ใครไปไหวไปต่ออีกนิดหนึ่ง สอง หนึ่ง ลดมือขวา ลดมือซ้าย ลดสองขาลงไป ยืด หนึ่งรอบสุดท้ายคราวนี้ full option เลย ยืดซ้าย ยืดขวา ยืดสองแขนไปข้างหน้าแล้วเตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง แถมนิดหนึ่ง ยืดขาสองข้างไป ยืดแขนขึ้นไป ยืดขากลับมา หนึ่ง สอง สาม เอามือลดลงไป ลดขาลงสองข้าง เปิดอก ผ่อนคลาย จากนั้นค่ะ ค่อยๆยืดขาสองข้างไปด้านหน้า นอนลงไป หงายที่พื้น ยังไม่จบนะ อีกนิดนึงใกล้แล้ว วางมือสองข้างไว้ข้างลำตัวค่ะ จากนั้นค่อยๆยกขาสองข้างขึ้นมา เก้าสิบ องศา ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัว คล้ายๆเวลาเราจะทำสระวังคาสนะหรือว่า shoulder stand เลย จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ เดี๋ยวเราจะหมุนขาเป็นวงกลมแบบนี้นะ ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เริ่มจากหมุนออกก่อน ห้า ครั้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกหมุนออก ชนกันยังไม่แตะพื้นกลับขึ้นมาหนึ่ง หายใจออก หายใจเข้า สอง หายใจออก หายใจเข้า สาม หายใจออก หายใจเข้า สี่ หายใจออก หายใจเข้า ห้า คราวนี้วนกลับหายใจออกลง หายใจเข้าวนกลับเข้ามาหากัน หายใจออกลง หายใจเข้าวนออก สอง หายใจออก หายใจเข้า สาม หายใจออก หายใจเข้า สี่ หายใจออก หายใจเข้า ห้า หายใจออกลดลงมา สี่สิบห้า องศาก่อน ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกลดขาลง ผ่อนคลาย จากนั้นรวบเข่าสองข้างชิดติดกันค่ะ กอดเข่าชิดอกไว้กลิ้งซ้าย กลิ้งขวานวดหลังกันนิดนึง จากนั้นค่อยๆยืดขาสองข้างไปด้านหน้า เปิดแขนเปิดขา หลับตาลงชาวาสนา เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากฝึกแล้วเนาะเป็นโยคะแบบ power ในเวลา สิบ สิบห้า นาทีเองนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดู ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะพูดคุยสอบถามคอมเมนต์ต่างๆ ก็พิมพ์ด้านล่างได้แบบเดิมเลย ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้คอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะ ยังไงวันนี้กี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ